มามาพี่น้องสวัสดีสบายดีน่าจะทงจะให้
มาลุงมา อืม
ได้ตำบักถั่วต้มไข่เน่า
สวัสดีครับไม่เรา
<laughs> ได้ปิ้งไก่
เออเอาเดี๋ยวปลาเรา
แกงหน่อไม้หมูเวน
ปลาเรายากนะมันนั่นเราอยู่กับลุงเบิ้ลมาพี่น้อง
ต้มไข่เน่าก็บ่เน่าบันไดดอกพอดีเป็นไข่เข่านะพ่อพ่อใหญ่เผ็ด
อืม
มันเป็นไข่เข่า
ใครทำนั่นน่ะมันแสบ
มันไม่ได้เน่า
กินเราตัวเต้กัน
เอิ้นไข่เข่าไข่
ขออนุญาตขออนุญาตแล้วพี่น้อง
มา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 กินข้าวอะไรเอ้ย
อืม
กินแล้วแล้วแล้วก็แล้ว
อ้าวแม่ขอตัวได้หลายพี่น้อง เนี่ยล้วนหมดหรอก
อาบน้ำอาบในนอน
อืม
พออาบน้ำแล้วก็งุ้มน้ำ คุณมาจะหงงาคันคัน เมื่ออยากตายอองมาน่าจะจะทงหน้าหนหอนเฮือน
คอยหิวเขาจนสั่นพี่น้องเลย อืมกับปูเนาะก็จะเก็บมาเฮ็ดปูไตเนาะ
กินข้าวแล้วไปนอนนะ
อืม นอนระเบียงห้อง
นอนอยู่ห้องพัก
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถึงตลาดเนี่ยที่เกม บริษัทนี้มาแล้วลูกสุดท้ายแล้วนะบริษัทเลย มึงจะว่าว่าเจ้าเจ้า
ก็แล้วกลับห้องพี่น้อง
อืมมันลดมามันเบิดขี่ออกขี่เข่าเบิดมือชมน้ำหนาเลยจูง
<coughs>
โยแต่มือเปล่าผมกูบอกชุมึงไปชอบกันไปพูดเฮ้ย
อืมกูเติมเมื่อวานก่อนหาสิบพัน
มือว่านนี่เออ
มาไหมลุงมาไหม
มือว่านนี่เติมขันแน่เป็นไปบ่ได้
อืม อืมบอกเขาไงมึงไปหาไอ้เพชรนะ
ตามือว่านนี่บอกมือชื้นพุ่น
อืม
ไปหักไปดิมาปึ๊บมึงก็เที่ยวไปเที่ยวมาแหละนี่ไปที่โน่อีกปลาต้มดีแล้วมันขี่มาเนี่ย
เป็นไส้ประแดกให้เจ้าเลย
อืมกูบอกเลยมึง
ใช่ เป็นไง
แล้วมึงไปหักสวรรค์กูได้ไปเติมขึ้นไปสองหน่วยแล้ว
อยากนั่นหรอก อ๋อบวงเลย
ไปเที่ยวอะไรไปหักว่า สองปีแต่วันจะไปเจอ
อืมแกงทำไมยังเสียเบื่อ
ครับ
อืม อืม มาแบบ นุ่งเป็นเอิญกินกับว่ากินเขายิ้ม
น่ะ
น้ำผักปลาน้ำ
เอาสูงเลยบ่
อืม
ไปนำมา
อ๋อ
เจ้า
แบบนี้ร้านหนึ่งค่ะ
ไปได้ละ
การนั่งทำหุ่นแล้วเนาะ
กินแนะนำอ่ะ
อืม
บอกเอาแบบพอมีน้ำแข็ง
ยังคือ <laughs>
อืม
อืม
ไปนั่งข้างนั้นน้ำมันเลย
นำมาไปใช้คือบทสมอยไปใช้ถึง
โอ้ยอย่าไปปากมันนั่งลิ้น
ไปทานมันนะดื้อ
เร็ว อย่าไปทะเลาะมัน ไอ้จอมบุญนะนะฮะ
อืม
วุ่นวาย
มันเป็นไข่เข่า
สบายดีพี่น้องยามแรงเนาะไอ้ย บัง กินปิ้งไก่ใหญ่อยู่แม่นกินกินปิ้งตับไตอย่างนี้เนาะอืม
เบื่อโตมันกินไตไหมล่ะ
อืม มันก็ถือว่าเน่าดอกไปละ
อืม
ผัดพอดีกินเนาะ ก็ตุตุเลยนะพี่น้อง
อื
<laughs>
ม ปวดขา อาบติน้ำ
มึง
อาบติน้ำจะอาบ
มันก็นึกอาบเนาะ
อืม
ใหม่บ่
อืม
อาบใหม่อีกสิ
เออมันห่อน
เขาอาบได้แล้วเขาบ่อาบน้ำไผ่ได้
อืม
เวลาเราอาบน้ำน้ำ ก็นอนตื่นขึ้นมาแล้วขั้นไหนแล้วนะ
อืม
<laughs> ก็นอนมันก็รัดบางหนังสองเรียง
กินคือกัน
แล้วหัวก็ออกจากน้ำ
กินกับแม่มันเดียวกันเลย
อืม
แต่งโตนี่ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เข้าห้องน้ำสี่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
ก็เบื้องหนังจะได้เรียงหนึ่ง
ตัวเช้าแล้วเดี๋ยวนี้คนแต่งโตขนาดเลย
อืม
มันเป็นสาว
คนเต็มโตแล้ว
ผู้บักใหญ่หน่อยใหญ่ก็เบาเพชรละ
อืม
หนามันเก่งอร่อย
อืม อันนี้สาวลินนี่เป็นผู้บักใหญ่นะบาลาใหญ่ขึ้นดีนะ
มันจะ
ตามความกินตามความนอนทำฮะ
อืม ย่างสวนเท่าอยู่ใหญ่กว่า
ง่ายแล้วก็ รู้สึกว่านิสัยปรับเปลี่ยนแล้วเป็น
อืม
อืม
ผู้ใหญ่ขึ้น
ไป
อืม
บอกบ่ยากบ่ยากคือแต่กี้
ไปละ
กินไข่
บักคิง
หัวคว่ำเนาะ
อืมหูความขึ้น แต่ฮู้ฮู้จักรับผิดชอบในในการเฮือนน่ะนะ
อืม
บ่ปากเปียกคือตะกี้ว่าซั่นซะตะกี้มันยังเป็นเด็กน้อยมันเอาแต่ใจอยู่
อืม
บัดนี้หาฮู้จักความแบบเฮ็ดเองเบิดแบบบ่ได้ยากบอกหั้นนะความหมาย
อืม
แต่คำว่าขี้หลงขี้ลืมมันยังคือเก่าอยู่ต้องย้ำย้ำดุๆอ่ะนะ
ตรงน้ำ
คือคือข่อยน่ะ
เออคือห้ายังสิลงสิลืม
กี่ลงกี่ลืม อ๋อ
อืม
ข่อยยังกี่ลงกี่ลืมในปะละ
เจ๊กันนะ อืมห้องห้องยังสิลงลืม
ทั้งเจียข่อยกินเรียบร้อยกับพวกจิ๊บข่อยเนี่ยพวกจิ๊บไม่ลืมเลย
พอที่ว่า
นอนหลับไปเลย
ทำที่ว่าใจห้อนปุ๊บปับอย่าเผาไปเลยลืมไปเลยนี่สิ่งที่ว่าเขาสิเตรียมฮะ
<laughs>
มันต้องขาดเลย อืม
พี่น้องยุ่งเทพยุ่งไทยเมืองนอก ขึ้นฮอดบ้านนะเนาะเนาะบรรยากาศเนาะบ้านเฮาเนาะปะละ
แม่น
อืม
ค่ะเขายกเคลื่อนลังนั้นมุกได้แล้วเขายกมาได้แล้วเขายกมาอยู่ประเทศลาว
เอาตั้งนี่เลยเนาะ
เขาทีนี้จากประเทศไทย เพิ่นกูเบื่อความวุ่นวายของ
อืม
ความหมายของมันคือว่าเราเบื่ออันซุ่มพิมพ์วาย
อืม
<laughs> ยุ่งยากนำอ่ะนะ
มันแล้วซะ
แต่เจ้ามีมนต์เสกขนาดนั้นเนี่ยครับ
อืม
ไม่ต้องเห็นยังดอก
เขาจะเอาเฮือนหลังนี้ยกออกเขาเอาเฮือนเขามาตั้งตึกเลย
เขาเสกให้ได้แต่สามอย่าง สามเทื่อก็จบเกม
เต็มหน้าดินเลยเฮือนหลัง
อืม เดี๋ยวแม่กันเฮาคันได้ มีนั่นอยู่เฮาก็จักมื้อนึงตอนไหนมาเฮ็ดอะเนาะปลาเนาะ
แม่น
อืมบ่มีวาสนาละได้คำนั้นละ
มันจะอายถือหวยเด้อ
มันก็บอกบ่ได้คนเฮา
คือหัวเขาก็บ่เฮ็ดหลังไงอะ
อืม
อืม
แต่หลังน้อยๆอยู่
อืมเห็นแล้วไงขี้เกียจ
แม่ดึงไม้นะ
ทำความสะอาดเนาะฮะ
ดึงไม้นะ อันนั้นก็ไปให้ลุงเปิ้ลนะ ลุงกินไว้
เฮ็ดใหญ่ไปหลายก็เฮาก็บ่ได้อยู่ทุกคนก็ต้องตาย
แม่น
อืม
ไอ้พอได้อยู่แล้วเงินกันไม่เงินแต่ครับเป็นชื่อกิน
อืม อืม
แม่จีนเงินหลังจากที่กูบายเงินจะเป็นชื่อกินแล้ว
เอาเงินไว้ซื้อกินซ้ำตัวเองตายมันสิบ่ได้กิน
คันแม่นเขาย้อนกลับไปได้เนาะมันเนาะ
ตายไปบ่ได้กิน
มันย้อนบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย
อืม
คันมันย้อนกลับไปได้ก็สิเฮ็ดธรรมดาพออยู่เนาะปลาร้าเนาะ
เหมือน ให้อยู่เศรษฐกิจพอเพียง
อืม
อืม เฮาไขว่คว้ามันเฮ็ดได้มันก็บ่ได้แหละมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮาไขว่คว้าจะได้ก็ก็คือเก่าแล้ววาสนาโตก็คือกำไรแล้ว
แต่แปลกเด้มีป่าข้าวโพดแต่คือบ่มียุงเนาะ
อืม อีหนึ่งมันก็
บ่มี
เออบ่มียุงเนี่ยพี่น้อง
บ่มีค่อยบ่ค่อยมียุงเยอะ
อืม แม่น
มีอยู่หำมีหลาย
มีอยู่เมื่อไร
อืม
ไว้ อยู่เรือนอยู่มุกอะน่ะนั่งอยู่แบบนี้คราวเดียวนั่นเด้
อือเขาเยอะ
ตุ๊บตับเลยนะมันเนาะ
อืมลาเพื่อนนะ
อืม
ยุงลายนะ
ยุงทะโลก
ช่วงในจุดธูปเอา
ยุงตัวน้อยๆอะ
ธูปเอากันยุงอะแหม
ยุงยุงลายอะก็มาคัน
อืม อืม
หักในเพื่อนบ่มีดอก
หน้าคือกัน อืม ขนาดบ่มีป่าอายแล้วค่ะ
มาเบิ่งกล้องให้น้องมัน เนาะมีเจ็ดนาที
เฮ็ดขายบ่เบิ่น
อืมอ่ะ
จะเฮ็ดขายบ่ ให้มันซื้อก็ขายเนาะต้นกล้วยนี่
มันเป็นไข่เข่าอะไรไอ้เพชรเห็นป่ะเนี่ย
อืม
ไอ้ต้นชัน
งานมันแซ่บ
เนี่ยเขาเอิ้นไข่เข่า
ลวกวะ
อืม
เป็นตลวกตลวกวะ
มันสิเน่ามันก็บ่เน่า
อันไข่ที่นั่นแม่นบ่ล่ะไข่ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายแบบนี้ก็มีเด้อ
ไข่ เอ้าก็ไข่เข่า
อืม
ไข่
เขาเอ้ยเขากินไปได้นะ
ไข่ห่าง
อ้าวไข่ปลอมก็ยังมีอยู่มน
เป็น
อืม
ไข่ปลอมแบบไหน
เนี่ยเนี่ย
ๆอืมจังละคงจัก
อืม ไข่ปลอม อันนั้นข้าวสารปลอมก็ยังมี
อ่า
อ่ะ
ปลาหมึกปลอมก็มี
ข้อยเบิ่งข่าวอันนี้บ่แม่นปลอม ข้างนอกเป็นยาพาราแท้ที่เขาเจ้าอั่นเฮ็ดใส่ก้อนไปแต่ข้างในเอาอิฐใส่บัดนี้เอาไปขาย
อืม
นั่นไง
แบบว่าเขาเจ้าต้องชั่งน้ำหนักขายเนาะยางพาราแม่ลุง
อืม
มันไปปาดเฮ็ดเป็นที่เขาเฮ็ดเป็นก้อนแหม
มา
เอาไปเสียเนาะ
อ่ะ
เอาอิฐเอาหยังเข้าไปยัดไว้ในหั้น
อืมยังไม่มีน้ำหนัก
ให้มันมีน้ำหนัก
ให้มีน้ำหนัก
อืม
แล้วว่าป๊าดมันคือสิหนักเกินแท้เจ้าของรับซื้อน่ะ
อืม
ให้ลูกน้องเราเปิดเบิ่ง
อืม
เป็นอิฐเป็นหินโอ้ยเราออกกระทอทัดเลย
อืม
อืม
ออกให้เบิ่งว่าแบบซุมื้อนี้มาแบบนี้ก็มี
แบบว่า
มีเบิดแล้ว
น้ำยางโอบข้างนอก
งาน มันหยังมันเป็นน้ำเลยมันเป็นยางแล้วมันเป็นก้อน
อืม
ยางพาราเข้าใจ
แล้วแม่น แล้วเขาจะเอาไปขายเขาจะต้องรีดเอาจนมันแข็งเอาเด้อ
เขาหยอด
ตากแห้งตากแห้งอืม
คนเขาไปกรีดแล้วเขาก็ไปหยอดน้ำกรดใส่เด้
แม่น
อืม
เขาจะมันจับความ
มันเป็นรูปมาหมดแล้ว เป็นก้อนขาวๆแข็งๆแล้ว
นะนี่ มันไปหยอดน้ำกรด
อืม
อืมก็เบิ่งพวกกีดหอยบุมบิม
อืม
อืมตีหนึ่งตีสองมันก็มารับเอาละ
เขากรีดแล้วเขาหยอดน้ำกรดเลยบอก
บ่เขาก็ป้าให้มันหยอดเต็มกระปุกก่อนแล้ว
เอาหินเข้าไว้ในหั่นแหมโอ้
เราต้องไปหยอดมันบอก
เออตีหนึ่งตีสองไปแล้วตีสามไปแล้วจะไปหยอดน้ำกรดบัดนี้ฮะมันเต็มกระปุกเลย
อืม
ขนาดชีดเนี่ยจีนเห็ดอะไรคือชีดงัวเนี่ยมันขายขาย
อิหยังแบกมือเพิ่นมันดำ
เอาชีผสมปั้นรีดไปรีดมา
มันเอายังเห็ดอะมัน
ติดมือเพิ่น
ยาง ยางกับชีปนกันคือชี
มันคือเห็ดแบบนั้นเนาะ
เอาน้ำมันมีเบิดขนมปลอมจังมี
แบบพอได้มันเห็ด เห็ดไปขายบนอยู่เก้าได้ขายไปเลย
อันขนมที่ว่ามึงมักกินเป็นเส้นนะส่วนไรที่เป็นปลอม
อ่าของไทยบ่เป็นหรอก
อืมอืมถ้าเขาอันเนาะพวกจีนนี่มันออกลอกแบบนี้เป๊ะเป๊ะแบบคนไทยเลยมันฉลาดพวกจีน
ของ ของไทยบ่ค่อยมีหรอก
โอ้ครับ
เนี่ย
ไทยเนี่ยเขาสิ
เออ
อืม
มาตรฐานเพราะว่าเขาสิมีหน่วยงานตรวจสอบเบิด
อืม เห็นบ่รถ
แม่น
อืมเขาสิบ่
รถนะมันผลิตรถ
บอกว่า
ส่วนมาก
มา
แล้วมันเราบ้านขายมันก็ชี้เอา
มันสิบ่ค่อยเจอของปลอม
ร้านกับข้าวนี่
งานเขา
อืม
เดียวเรา
ทุกเดือนเขาต้องมาตรวจเด้เนาะความสะอาดเด้พี่น้อง
แม่น
มันเขาเอิ้นอิหยังเทศกิจบ่
โรงงานผลิตแนวอยากแนวกินเขาสิตรวจเบิด
เอาที่เทศมาตรฐาน
แม่น
ใส่จากอีหยังอีหยังอีหยังเฮ็ด
พนักกันยัง นั่น
เจ้าสิไปขายเวอร์แพงเกินก็มีมันคือกันเด้
ร้านอาหารขายแพงเกินกับเข้าตรวจ
บ่ได้ แม่นเขาตรวจคือกัน
อืม
เป็นหยังคือขาย
แม่น
เออ
ของแพงแท้นักท่องเที่ยวเขาจม
แม่นนะ
อืม
บ่ได้เด้อประเทศไทยนี่สิบอกให้
ต้องผัดออย
เป็นหยังบ่หยังก็ถ่ายกล้องกันหมดอืม
แม่นต้องผ่านอย. ทุกอย่าง
อืม
ที่ขายของคือกัน
ฝรั่ง
หืม
เจ้าสิโซกันอยู่ไสเจ้าจะเฮ็ดหยังถือกล้องใส่กันหมดซุมื้อนี้
แม่น
<laughs> เพื่อเป็นหลักฐาน
อ่ะ
อืม
คุณเจ้าต้องระวังคนอ้อมข้างว่าเราไปเดินเขาก็อัดคลิปเราไว้เหมือนกัน
แม่น
อืม
เอาโอเคพี่น้องนะคลิปนี้เนาะบ๊ายบายเนาะครับ
บาย